เดี๋ยวพออีกสิบปีก็อาจจะจำเป็นที่ต้องหาวัสดุที่มันที่มัน practical สำหรับ
ใช่
รุ่นรุ่นเราอะไรประมาณนี้
ถูกต้อง ก็ต้องมีทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งานครับพี่ตอง
นะ อ่าอ่ะมีตรงส่วนไหนไหมฮะ
จริง ๆ แล้วมีข้างหลังอีกนิดนึงครับ
อ่าเหมือนลาย travertine ป่ะ
travertine ครับ คือต้องบอกว่า travertine ก็ยังเป็นสิ่งที่คนกำลังมองหาอยู่ในยุคปัจจุบัน
ยอดไม่ตกยุค
ไม่ตกยุคจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปูอยู่บนพื้นนี่คือกระเบื้องที่ได้รับรางวัลในงานสถาปนิกปีที่ผ่านมา
อ่า
ต้องบอกว่าเราได้สอง
อ่าอ่า
สองปีซ้อนเลยทีเดียว
อ่า
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าลาย travertine เนี่ยเป็นลายที่ยอดนิยมนะยอดฮิตตลอดกาล
ยอดนิยม ยอดฮิตตลอดกาล
ดูยังไงก็สวย
ใช
ผม่มองว่ามันเป็นลายที่อยู่ในพวกสถาปัตยกรรมยุโรปเยอะไง
ใช่ครับ
คนรุ่นไหนรุ่นไหนไปมันก็อ้าวหินลายนี้รุ่นนี้
ถูกต้อง
<laughs> เฮ้ยเวลาเห็นปุ๊บอยากจะยกยุโรป <laughs> มาไว้ที่บ้าน
มาไว้บ้านตัวเอง
<laughs> ก็คงหนีไม่พ้นเอาไอ้นี่แหละตัวนี้ไซส์มันเท่าไหร่ดูมันไซส์ใหญ่มากเลย
ใช่ครับ สูง สามเมตรสอง กว้างเมตรหก
อันนี้คือเรียกว่าเป็น oversize นะ
สองแผ่นต่อกัน oversize ครับผม
อ่า oversize ปัญหามีไหมแบบพวกโก่งเกิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือ
ต้องบอกว่าน้อยมาก เพราะว่าอะไรครับ ตัวเนี้ยเราไม่สามารถใช้เครื่องจักรปกติในการผลิตกระเบื้องไซส์ปกติได้ เราต้องใช้เครื่องจักรพิเศษ
อืม อืม
เครื่องจักรพิเศษนี้เอง ข้อที่หนึ่งใช้ความร้อนสูงกว่าปกติ ใช้กระบวนการผลิตพิเศษ ทำให้เขาสามารถทำผลิตได้ dimension ใหญ่ขนาดนี้เลย และมีความแข็งแกร่งมากกว่าปกติ
อืม
มีค่าความเรียบเนี่ยมากกว่าปกติ
อันอันนี้ texture มันมี texture เหมือนกันป่ะ
มี texture เหมือนกันครับ
โห concept theme เดียวกันเลยนะหนาเท่าไหร่เนี่ยเซนกว่า
ตัวนี้หนา หนึ่งจุดสอง เซนครับ
อ่าดูแบบหนาแบบใช้ได้เลย
หนึ่งจุดสองเซน
สวยมาก
ครับผม
ราคาเป็นไงตัวนี้ราคาน่ารักไหม
ราคาก็ต้องบอกว่าถูกกว่าหินนิดนึง
ตัวกระหินนิดนึง
แต่ว่าความ practical ความ practical คือการใช้งานในเชิงปฏิบัติข้อที่หนึ่งเบากว่า
อ่าแน่นอนเบากว่า
ข้อที่สองทนต่อคราบกรดคราบซอสคราบไวน์
เรื่อง เรื่องเบาเนี่ยอย่างนี้ผมแชร์นิดนึงคือมีอยู่บ้านหนึ่งลูกค้าผมเนี่ยใช้หินจริงนะครับหินจริงแล้วพอเป็นหินใหญ่ๆอ่ะ slab แผ่นใหญ่เนี่ยตัวหินราคาที่ว่าแพงนะราคาตารางเมตรหนึ่งประมาณหมื่นห้าหมื่นแปดเจอ support นี่ <laughs> เอาเรื่อง คือ support นี่เรียกว่าต้องใช้เหล็กฉากทำเชื่อมออกมาตัวห้อยตัวหิ้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เบากว่า
ถูกต้อง เบากว่า
ก็เรียกว่าน่าจะน่าจะช่วยเรื่อง support ได้ดีถูกไหมฮะอ่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตัวนี้นอกจากเรื่องเบาแล้วมีเรื่องอะไรอีกนะฮะ
การที่เราบอกว่ามันเป็นวัสดุที่ไม่มีรูพรุน คำว่าไม่มีรูพรุนคือไม่ดูดซับอะไรเลย
อ่า
ไม่ดูดซับซอส คราบไวน์ สิ่งสกปรก หรือแม้กระทั่งน้ำเปล่าเอง น้ำเองไม่สามารถซึมลงไปได้ ทำไมถึงเรื่องนี้ถึงสำคัญ เมื่อมีรูให้น้ำไปอยู่เป็นบ้านชั้นดีของแบคทีเรีย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ food grade
food grade ด้วย
food grade
โอ้โห
เอาไปปู top นี่คือต้องบอกว่าใครชอบแล่ปลาซาชิมิ ผสมแป้งทำสปาเกตตี้ทำบนทำบนนี้ได้เลยเรื่องจริง
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เรื่องจริง
แล้วมันทนมีดทนอะไรได้เหรอ
ต้องบอกว่าทนมีดได้ไหมได้ประมาณหนึ่งได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าเราเองเราเราก็คงไม่ได้แนะนำให้เอามีดอะไปไปไปหั่นตรงนี้
ระดับหนึ่ง ไปสับ
มีดมันจะพัง แต่ก็ต้องบอกว่าโอเค
<laughs>
ถ้าสมมติผสมบะหมี่ผสมแป้งทำบะหมี่สปาเกตตี้อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่าบางทีหลุดออกนอกเขียงมา
ทำบนนี้ได้เลย
โอเค เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมาก ต้องบอกว่าช่วงหลังมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือจริงๆแล้วผมกำลังทำบ้านที่เป็นพวกเอ่อ wellness well-being นะฮะ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็วัสดุต่างๆที่ผมพยายามเลือกมาใช้ในบ้านน่ะ ส่วนมากผมก็พยายาม concern เรื่องเกี่ยวกับแบคทีเรียนี่แหละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงไม้ที่เราต้องใช้ เอช เอ็ม อาร์ เกรดดีๆ
อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดมาเจอ top ตัวที่จะเอามาวางแล้วมันได้คุณสมบัติแบบเนี้ย
ครับ
เฮ้ย โคตรเจ๋งเลยว่ะ แล้วมันมีลายเลือกเยอะไหมตัวนี้
เพียบเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของลายที่
อ่ะ ขอดูนิดนึง
เรามีนะครับ บางทีเวลา เวลาเราคุยกันถึงลายพวกนี้เราอาจจะคิดถึงแต่แบบลายหินอ่อนอะไรแบบนี้ แต่ต้องบอกว่าจริงๆเราหินที่มันมีความเป็น exotic หินที่เป็นสีดำต่างๆ เราก็มีที่สำคัญพี่ต๋องลองดูครับ
เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้
<laughs>
ตัวนี้ close up หน่อย เนี่ย ตัวนี้เลยที่เรารู้สึกว่ามันคือธรรมชาติ
ถูกต้อง
โอ้โห สุดยอดมากๆ
ครับผม
นี่ไปดั้งด้นสอดแสวงหามาจากไหนเนี่ย ดูซิเนี่ย
<laughs> หลากหลายที่ครับ
คือต้องบอก เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังดูนะฮะ ผมบอกว่าในฐานะที่เราเป็นนักออกแบบเนี่ย จะสนุกมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเรามีวัสดุดีๆ ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้ว แล้วมันเหมือน แล้วมันได้ feeling ได้ concept อย่างที่เราต้องการ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ย เราดีไซน์ติด เราดีไซน์ออกมาเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นตอนที่เราจะมา matching ทำ mood board ทำ material board
ครับ
ไอ้นู่นก็เข้าท่า ไอ้นี่ก็เข้าท่า แต่พอมาดูปุ๊บ เฮ้ย มัน fake fake กว่า มันดูแล้วมันปลอมๆอย่างเงี้ย งานมันดูแบบ look cheap ไปเลยนะ
ใช่ใช่
แต่พอมาเห็นวัสดุที่นี่ยอมรับเลย สีดำตัวเนี้ย จริงๆผมมีอยู่ตัวนึงผมใช้ใช้บ้านลูกค้าเนี่ย หินสีดำแล้วผมผิวเป็นลักษณะเป็นลายหนังอะนะ แต่เป็นหินหินนะ
ฮะ อืม
อ่ะ เนี่ยมาดูตรงนี้นิดนึงเนี่ย คือ feeling เหมือนมาก
ใช่
มันมีความเหลือบๆเงาๆ แล้วมีลาย
ถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่ง ดับเบิลยู ซี ก็ไม่ได้โฟกัสแค่ความเป็นอยู่ที่ดีของ end user อย่างเดียว แต่เราก็คิดเหมือนกันว่าทำยังไง ด้วยความที่ผมเองก็เรียนจบจากคณะสถาปัตย์เนี่ย
อ่า
มี background เรื่องสถาปนิก เราเองอยากให้ดีไซเนอร์หรือสถาปนิกทำงานได้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้น
อันนี้ดีมาก
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้แค่ตอบโจทย์ end user อย่างเดียว แต่สถาปนิกก็ต้องมีชีวิตที่ดีแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นครับผม